โอ้โห มองขึ้นไป บนต้นมะละกอ มะละกอสุกหลายลูกเลยเนี่ย ดูนั่นน่ะ สุกหลายลูก ไอตัวที่ ใกล้สุกแล้วก็มี ทำไงดีอะ สงสัยต้องหาไม้ยาวๆมาสอยแล้วล่ะเนี่ย กำลังนึกอยากกินพอดีเลย เดี๋ยว หาไม้สอยก่อน จะมีไม้ยาวๆไหมแถวนี้ ไม้ยาวก็ไม่ค่อยมี มีก็ไม่ถึง ทำไงดีล่ะทีนี้ เอา ไม่ถึงเลยอะ ไปหาอะไรมาต่อดีกว่า เอาเก้าอี้ เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาต่อ มันจะได้ สอยได้อะ สูงมากเลยนะเนี่ย ไหนลอง ยืนบนเก้าอี้สิมันจะนี่ได้เปล่า อ๋อถึงอยู่ แต่มันก็ยากนิดนึงนะ เอา ได้ไหมเนี่ย จะเข้าไปในกระป๋องไหมเนี่ย ถ้าไม่เอากระป๋องก็ มันก็จะร่วง มันก็จะร่วงลงมามันก็จะเละไอ้ตัวที่สุกๆอ่ะ ต้องใช้กระป๋องอย่างเดียว อ๋อได้ละ เรียบร้อย ไหนดูสิ โอ้ เหลืองโอ้เห่อเลย ไหนอีกรอบซิ อันไหนบ้าง อ่ะ อันนี้แพ็คคู่เลยทีนี้ โอ้ ร่วงไปอีก เหลืออันเดียวเป็นไร ไอ้ที่ร่วงไปอ่ะ มันสุกยังไม่มาก มันแค่เหลืองๆผสมเขียวแค่นั้นนะ เนื้อมันยังแข็งอยู่ คงไม่เละอ่ะ เดี๋ยวขยับเก้าอี้ก่อน ขยับเก้าอี้ให้มัน ตรงฝั่งที่จะสอยใหม่ ขึ้นลำบากเหมือนกันนะเนี่ย เก้าอี้ก็สูง พอประมาณน่ะ กว่าจะขึ้นได้ เหลืออีกประมาณ 2-3 ลูกอะ ที่จะเอาสอยลงมา ปวดคอ เอามาให้ได้เลย เรียบร้อย โอ้โห ลูกนี้ลูกเบ้อเร่อเลยอะ อ้าว เรียบร้อย อีก นี่ อีกกี่ลูกอะ เอาอีกลูกนึง เพราะว่ามันเหมือนจะสุกแล้วเนี่ย เอาลงมาบ่มก็คงจะสุกพอดีอะ บ่มอีกสัก 2-3 วัน โอ้โห กว่าจะได้กินมะละกอต้นนี้ลำบากลำบาก ต้องใช้ความพยายาม บวกกับความอดทน เรียบร้อย อ้าว มองไปก็ยังมีอีกลูกหนึ่ง ลูกไม่ค่อยใหญ่ เอาลงมาให้หมดเลย ยังไงก็ได้สอยละ เอาลงมาให้มันหลายๆลูก ไอ้ลูกที่ทำท่าเหมือนจะสุกอะ โอเค เรียบร้อย หมดแล้ว มาดูลูกที่ได้กัน เนี่ย หน้าตามะละกอ ไอ้ต้นสูงๆเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ในการสอยมะละกอ <laughs> เก้าอี้ ไม้ยาวกระป๋อง <laughs> ต้องมีอุปกรณ์เสริม <laughs> ไม่งั้นไม่ได้กินมะละกอต้นนี้แน่ๆ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า